โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้าไปกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้แล้วก็อยู่ในเกม Demon Slayer กันอีกเช่นเคยนะครับ เอ้ย ก็สำหรับเกมนี้นะครับบอกเลยว่าคิดถึงกันอย่างมากเลยนะครับว่าเราเคยเล่นกันเมื่อประมาณสองปีที่แล้วใช่ไหมที่ทำลงช่องไปนะครับ นี่เลยนะ คือต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่คู่กับช่องเรามาค่อนข้างยาวนานเลยนะครับ ซึ่งชื่อเก่าเขาก็คือชื่อว่า Raid of Demon King นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมนี่คือเติมกันแบบเบิ่มๆเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคือเจ้าอาคาสานี่คือล่อผมไปเป็นหมื่นนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าห่างหายไปสองปีนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าทางตัวเกม Demon Slayer เนี่ยเขามีการอัปเดตไปถึงไหนกันแล้วบ้างนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเกม Demon Slayer เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการดาวน์โหลดกันสักหน่อยก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับ แล้วเมื่อทุกคนทำการจิ้มลิงก์ดาวน์โหลด เขาจะพาทุกคนมาที่หน้าดาวน์โหลดเกมดาบพิฆาตอสูรของค่าย เอ็กซ์ เซเว่น Game แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดกันเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้เลยนะทุกคนก็สามารถสแกนเพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าเกมดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเนี่ยมีการลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ top up หรือว่าการเติมเงินลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เออ และที่สำคัญเลยคือเกมเนี่ยเป็นเกมติดชาร์ตยอดนิยมอันดับที่หนึ่งใน เอ็กซ์ เซเว่น Game เลยนะครับเออและอีกอย่างหนึ่งคือเขามีโค้ดรหัสของขวัญให้ทุกคนมารับของรางวัลต่างๆกันได้เลยนะครับ ซึ่งมีมากกว่า สามสิบ โค้ดเลยทุกคนก็สามารถโหลดเกมแล้วก็มานั่งรับของรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเกม Demon Slayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรแล้วทำการกดเข้ามาในตัวเกม เขาก็จะพาคนมาที่หน้าการลงชื่อเข้าใช้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถกรอกอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์เพื่อนทุกคนเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ระบุ password ให้เรียบร้อย แล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานเกม Demon Slayer ได้เลยนะครับแต่กรณีที่ใครที่ไม่มีบัญชีก็สามารถมากดลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับ ก็กดมาเลยนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลของเพื่อนๆทุกคนเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ สมมติว่าผมใส่เข้ามาประมาณนี้นะครับ ก็ทำการกดรับรหัส โอ ที พี หรือ เอส เอ็ม เอส ตรงนี้นะครับ เขาจะส่งรหัส หก หลักไปยังอีเมลของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็สามารถนำมากรอกกันในช่องนี้ได้เลยนะครับ นี่สมมติว่าผมกรอกเสร็จแล้วผมก็กดลงทะเบียนไปนะครับ เขาจะพาทุกคนเข้าไปเล่นเกมได้แบบปกติเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ หลังจากนี้เพื่อนๆก็รู้วิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันสักหน่อยนะครับว่ากิจกรรมในเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็เท่าที่เห็นมานะครับคือรูปร่างลักษณะหน้าต่างนี่คือจะคล้ายๆกับของตอนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะครับ คืออาจจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเหมือนเท่าที่ผมรู้สึกมาเนี่ยมันจะมีการแจกของที่เยอะขึ้นนะครับ นี่เลยนะเป็น เรนโงคุเคียวจูโร่ใช่ไหมเออตรงนี้คือเขาอาจจะแปลแบบงงๆนิดนึงนะพอดีว่าน่าจะเป็นการใช้ เอ ไอ แปลภาษานะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเวอร์จีนเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ นี่กดรับไปเลยนะครับ มีเรนโงคุมา ห้า ดาว หนึ่ง ตัวนะ เป็นระดับ SSR นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ผมแอบไปเห็นมานี่เลยนะ เป็น ตรงนี้นะ เป็นฮอเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ทุกคนกดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วกดตรงที่เข้าสู่ระบบในวันที่ แปด นะครับ นี่เลยนะครับเขามีการแจกเจ้าตัวละครอาคาสะ SSR โอ้โห ผมบอกเลยว่า อะไรมันจะดีปานนั้นนะครับ คือในสมัยผมที่ผมเล่นเนี่ย คือผมต้องเติมเป็นหมื่นนะครับ เพื่อเล่นเจ้าตัวละครอาคาสะนะ เออ ใครที่เคยเล่นเนี่ย น่าจะเข้าใจกันนะครับและที่สำคัญเลยเขามีทั้งส่วนของ อาวุธสีทองให้สองอันนะ ซึ่งเจ้าอาวุธชิ้นนี้เนี่ย ตอนนี้ผมเล่นอยู่น่าจะตกชิ้นละหลายร้อยหลายพันอยู่นะ กว่าจะได้ครบเซตเนี่ย คือเขาเอามาแจกฟรีสองอันเว้ย โอ้โห อะไรมันจะดีปานนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมเช็คอินนะครับ ซึ่งวันแรกเขาก็จะแจกตั๋วมาให้เรา ยี่สิบห้า ใบแบบนี้เลยนะครับ รวมกับที่เรารับมาอีกก็จะเป็น สามสิบ สี่สิบ ใบก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งในวันที่สองเนี่ย เป็นเจ้าอาคาสานะครับ บอกเลยว่าผมนี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ที่จะเล่นกันนะเออแล้วก็มีพวกแบบร้านคงร้านค้าให้รับเพชรฟรีได้นะครับ แล้วก็เติมถูกมากนะ คือเติม ศูนย์จุดศูนย์หก หยวนนะครับ ก็คือเท่าไหร่อ่ะ เก้า บาทไหม ศูนย์จุดศูนย์หก มันหนึ่งหยวนมัน หนึ่งหยวนประมาณห้าบาทป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือถูกมากเลยนะครับ หรือถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขอโทษคนด้วยนะครับ แต่คิดว่าถูกมากๆนะ ตัวเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์หก หยวนนะ นับถอยหลังไปแปดชั่วโมงนะ เออโอเคนะ พวกกิจกรรมนี้ก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะ เออ มีอะไรให้เลือกด้วยเนี่ย อุ้ย มีค่าแอนิเมชันนะ เป็นพ่อของทันจิโร่ใช่ไหม รอบหนึ่งสุ่มสามเลือกสองเอาน่าจะเป็นการสุ่มตัวละครไหมนี่นะ มีการได้สุ่มตัวละครด้วยนะ ก็คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ ก็สุ่มไปว่าจะเลือกใครนะครับ นี่เลย โอ้ย นี่ผมบอกนี่นี่แหละเซนอิสึนะ คิดถึงวันวานนะครับ รับไปเลยนะ โอเค ต้องอาจจะต้องรอรอกิจกรรมมันเปิดนะ ถึงจะสามารถเลือกได้เนาะ เมื่อถึงเลเวลสิบแปดจะสามารถรับได้อ่ะคือต้องถึงเลเวลสิบแปดก่อนนะครับ ก็ต้องไปนั่งดันเวลก่อนเพื่อมารับตัวละครฟรีอย่างนี้นะครับเออแต่มีอะไรอีกไหมตรงนี้มีถึงเลเวลสิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบ วันที่สองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ได้รับตั๋วด้วยนะ สุ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง โอ้โหอย่างเยอะ เออแล้วไหนมีอะไรอีกไม่มีห้องโถงสวัสดิการนะครับมาลงมารับของได้นี่นะมีกรอบแชทให้เราฟรีด้วยนะครับรับไปนะเออประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่มีเกมก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะทุกคนตรงนี้ก็มารับให้ทุกคนดูกันคร่าวๆนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไฮไลท์ของเราหน่อยละกันนะครับนั่นก็คือวีรบุรุษหรือว่าเสาหลักต่างๆนั่นเองนะครับมาดูกันที่อัลบั้มเลยนะครับนี่ ตอนที่ผมเล่นเนี่ยมันถึง meta ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะเป็น meta ของดาคิผมขาวนะครับก็คือเป็นดาคิร่าง buff เนาะหรือว่าเป็น เออใช่ถึงถึงดาคิผมขาวนะครับที่ผมเล่นนับก่อนเกียวเมจะเข้านะซึ่งเกียวเมเป็นธาตุพิเศษนะครับตรงนี้คือผมเลิกเล่นไปก่อนนะครับก็บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยที่เล่นนี่คืออาคาสะผมก็คือแบบยืนหนึ่งในเซิร์ฟเวอร์ครับเออใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปย้อนดูได้เลยนะครับเมื่อพิมพ์ไปว่า Demon Slayer SuaNoy ก็น่าจะเจอแล้วมันเป็นคลิปอาคาสะแล้วคือสุ่มกันแบบเบิ่มๆเลยนะครับแล้วคือเติมไปอย่างเยอะนะครับผมคิดถึงวันวานมากเลยนะมีแบบ บางบางตัวนี่คือแบบชุซุยอย่างเงี้ยเอออุซุยเทนเงินพวกนี้ก็คืออุ้ยนี่มีทันจิโร่ปานตะวันด้วยนะครับซึ่งร่างนี้นี่คือผมไม่ทันนะเขาน่าจะเพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้ก็สามารถมาเลื่อนดูได้นะครับนี่มีร่างดาบไฟด้วยนะครับอันนี้อันนี้ทันอยู่นะ นี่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 พวกตัวละครแบบนี้โอ้โหใช่เลยใช่เลยคิดถึงวันวานนะบอกเลยว่าใช่เลยนะเมื่อตัวที่โกงที่สุดตอนนั้นก็จะเป็นเนซึโกะไหมไม่ใช่เนซึโกะเอ่อชิโนบุนะครับเล่นกับเนซึโกะร่างที่เป็นมารนะครับคือมันฮิวกันแบบยับยับเลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้อยู่ในระดับ เอส เอส อาร์ ตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ในระดับ เอส พี ไหม นี่นะมันจะเป็นระดับที่สูงขึ้นมากว่า เอส เอส อาร์ ก็คือเป็น เอส พี นะครับซึ่งตอนนั้นน่ะผมไม่ทันนะครับก็คือจะเป็นระดับ เอส พี เนี่ยผมน่าจะทันแค่ตัวเดียวคือเป็นร่างของเจ้า ชิโนบุไม่ใช่ชิโนบุเอ่อมิสซิริเออเรียกชื่อตัวละครมั่วซั่วเลยถึงแค่มิสซิรินะเพื่อนเป็นตัวแรกที่เข้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือผมทันแค่นี้ นะครับแล้วก็ที่เหลือคือผมไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับก็โอ้มีอะไรเนี่ยมีเจ้าหูอย่างเท่เซตอีซี่ <laughs> มีโดมาด้วยนะระดับ เอส พี นะครับตรงนี้แล้วก็ มีระดับที่สูงขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับเป็นนี่เลยนะครับเป็นระดับ ยู อาร์ นะดีเลยโอ้โหเลนโกคุ โคตรเท่เท่จัดนะครับแล้วมีอะไรอันนี้เป็นทามโยนะครับกับคู่หูเขานะผมจำชื่อไม่ได้ยูซึชิโร่ใช่ไหมเออเขามีให้เราดูด้วยนะตรงนี้แล้วอันนี้ใครวะเนี่ยอันนี้เทนเงินเหรออันนี้จะเป็นเทนกินร่างอสูรนะเฮ้ย เฮ้ยเขามีแบบเป็นการทำร่างใหม่มาแล้วนะมีเกียโกะด้วยโอ้โหเกียโกะ ยู อาร์ นะ โดมะโอ้โหอย่างเท่โอ้โหไม่ไม่ไม่เท่แล้วดวงเกงนี่คือกลายเป็นมูซันไปเลย <laughs> กลายเป็นมูซันนี่นะครับเป็นมูซันร่างอสูรนะตอนที่กำลังจะโดนกระทืบนะครับเออแล้วมีใครอีกมีนี่นะครับอุ้ย มีเคียวเกียวทาโร่กับดาคิยืนคู่กันโอ้โหเห็นแล้วอยากกลับมาเล่นเลยนะครับแล้วอันนี้ใครวะเนี่ย อันนี้อันนี้น่าจะเป็นโคคุชิโบไหม อะไรจื่อกั้วหยานเซิง <laughs> อันนี้เกมมันแปลมาน่าจะแปลมั่วนะเพื่อเป็นน่าจะเป็นโคคุชิโบนะครับดูจากลักษณะ skill นะแล้วมีอาคาสะด้วยนะโอ้โหอาคาสะ แม่งทำไมมันมันเหมือนย้อมแมวเลยวะ <laughs> มีอาคาสะนะครับอุ้ยโอ้โห เซนอีสื่อร่าง Final Form ปะเนี่ยโอ้โหโทษ คือแบบอย่างเท่ดูดูดูโปรไฟล์นี้นะครับเซนอีสื่อ โอ้เท่จัด โอ้โหแล้วทำไมซานิมิกูหน้าหน้าน่ากลัวจังวะ <laughs> ซานิมิแม่งแบบ ทุกคนดูหน้าซานิมินะ <laughs> คือหน้าโคตรน่ากลัวนะครับแล้วก็มีนี่เลยนะครับเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ โยริอิจิ <laughs> ทำไมโมเดลมันดูตลกจังวะ โยริอิจิเออโมเดลตลกเกินนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครก็มีกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลองดู gameplay กันให้หายคิดถึงสักหน่อยไหมครับพอดีว่า ไม่ได้เล่นกันนานแล้วเนาะขออนุญาตดู gameplay กันหน่อยนะว่ายังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจำได้ว่าเรนโกคุนี่คือเป็นตัวแทงนะ นี่เลยต้องยืนแบบนี้นี่แล้วก็สู้ไปนะครับเออยังจำได้ยังจำได้นี่นะครับเปิดมาฟันฟันฟันนี่ไงตีไปอืม ตีไปฮะตีไปปึ๊บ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  ฟันไปหนึ่งทีร้อยแปดสิบสามฟันไปอีกทีหนึ่งนี่ไงสี่สิบสองทำไปแล้วจ้วงเข้าไปเรียบร้อยเนซึโกะแบบแค่ให้นะ เออโมเดลนี้ก็คือยัง smooth เหมือนเดิมเลยนะครับคิดว่าตอนแรกที่ถูกเอาเอ่อถูกซื้อต่อมาแล้วเอามาพัฒนาเนี่ยอันนี้เขาสอนเราต่อ <laughs> เอออันนี้เขาสอนเราต่อนะครับเออนี้มีลานประลองให้ไต่ด้วยนะครับที่หนึ่งตอนนี้พลังห้าล้านเองเหรอ เฮ้ยพลังพลังน้อยอยู่เนี่ย ไหนลองสู้ดูซิเป็นการสู้กับคนนะครับโอ้โหเราจะสู้ยังไงไหววันนี้เขาทองทั้งทีมเลยฟันไปเอาชนะเฉย เอาสู้ได้เฉยเลย ปื้มปื้มปื้มทำมายกยิงมาปื้มต่อยมาฟันป้าบก็ให้สองร้อยยี่สิบเก้านะครับฟันมาต่อมีฮิวด้วยนะแล้วฟันคืนไงสามร้อย damage แล้วยังไงจังหวะนี้ทันจิโร่ฟาดฟาดไปหนึ่งวีสี่สิบสองรวดโดนเลือดไหลมาครับแทงไป ฟันไปฮะอืม แล้วทามโย skill มาหนึ่งทีดอกนี้ติดสถานะอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้น่าจะเป็นไฟช็อตนะครับเออ นี่เลยนะครับก็คือตอนนี้คือเขายังสอนผมอยู่นะครับแต่ว่าผมเอามาอัดคลิปก่อนนะครับไม่งั้นคือน่าจะสอนแล้วเล่นยาวแน่นอนลืมอัดคลิปแน่ๆนะครับเนาะ เออนี่ก็แบบ ทำให้หายคิดถึงวันวานอยู่นะคือเราสามารถกดข้ามได้ด้วยนี่เลยนะครับคือตอนที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ไทยมันไม่สามารถกดข้ามได้ไงแต่พอมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนมันก็สามารถกดข้ามได้นะครับซึ่งเขาก็พาผมไปลานประลองอีกแล้วนะเออพากูลุยทุกลานประลองเลย <laughs> เออพี่พอก่อนพี่ผมจะรีวิวให้คนดูดูพี่พอแล้วเออพอก่อน พอเถอะ ให้กูออกไปเถอะ ให้กูออกไปเถอะเออ นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูลานประลองหน่อยสิว่าที่หนึ่งเขาใช้ทีมอะไรกันบ้างนะครับที่หนึ่งก็เป็นคุณนี้นะ บี วิท ยู นะครับก็ใช้เป็นทีมนี่เลยนี่เนซึโกะร่างนี้นะที่ผมเล่นเนี่ยเป็นร่างที่ฮิวฮิวเพื่อนทั้งทีมใช่ไหมนี่เลย นะครับแล้วก็มีไมเคิลแจ็คสันนะครับ <laughs> มีเรนโกคูด้วยนะว่า ยู อาร์ นะ นี่นะครับแล้วก็มีโคคุชิโบนะครับตัวนี้แล้วก็มีเจ้านี่เลยนะครับจำไม่ได้นะชื่ออินุสุเกะใช่ไหมหมูป่าน่ะ โอ้โห นี่นะว่าเป็นทีมเขานะคือเป็นทีมอ่านี่เป็นทีมหลักเนาะแล้วก็มีอะไรสัตว์เลี้ยงเหรอเนี่ย มีหางก้าวด้วย <laughs> มันก้าวหางเปล่าพี่ไก่ทอง <laughs> หางก้าว ไก่ทองกูจะรั่วอะไรนกฟีนิกซ์กูกลายเป็นไก่ทอง <laughs> เทพเจ้าแห่งท้องฟ้าแต่คือหมาป่านะเออเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าแต่เป็นหมาป่า กิวเล่นเล่นเฮ้ยคนไทยปะเนี่ยกิวเล่นเล่น ในดูซิอันนี้เป็น จาคูขับหรือคนนี้ใช้เป็นทีมนี่เลยนะอุ้ยมีเซตอีสื่อด้วยนะ เอออย่างตึงนะครับเนาะเออประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเนาะก็แวะเข้ามา ให้หายคิดถึงกันนะครับก็ใครที่คิดถึงเกม Demon Slayer ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องได้ขอตัวไปเล่นเกมต่อกันก่อนละกันนะครับถ้าเกิดนั่งอัดนี่คือบอกเลยคลิปนี้นี่คือ สองสาม วันนี้ยังไม่ออกจากเกมนะครับเล่นเพลินจัดๆนะครับแล้วยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ